งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
เด็กเอ้ยเด็กน้อย เจ้ายังด้อยการเรียน รีบรีบอ่านเขียนเรียนวิชา
คิดถึงเรื่องราวเมื่อคราวก่อนๆนั้น ที่เธอเคยยืนตรงหน้ากระดานเก่าๆ และชอล์กในมือที่คอยเล่าเรื่องราวกับถ้อยคำซ้ำๆที่เธอพร่ำสอน แต่เหมือนถ้อยคำที่จำไว้ลางๆยิ่งนานวันก็กลับคมชัดยิ่งกว่าก่อน ดังเธอปลูกฝังคำสอนเอาไว้ในใจของเรา อยู่ไหนอยู่ไหนคิดถึงครูคนเดิมไม่รู้จะได้พบอีกหรือเปล่า เด็กน้อยวันนั้นวันนี้เพิ่งรู้เรื่องราว เพิ่งรู้ความตั้งใจจากครู
เป็นครูกันดารสอนศิษย์มานานเต็มที่ก้าวเดินถึงวันนี้เพลอหกสิบปี จนได้ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะถึงวันเส้นชัยย้อนคืนวันเคลื่อนเลื่อนไป เดินทางมาไกลหนอ เรา เป็นครูจนจนเดินบนถนนลูกรัง ฝุ่นโคลนกระกรังลุยน้ำท่วมขัง เหม็นเน่า สอนทุกวิชามากมายปัญหาหนักเบา ไม่ปริปากบนทนเอาก็ด้วยว่าเราเป็นครู วันนี้แล้วนะ ต้องลาเกษียณไป คิดแล้วใจหายจะมีใครไหม รับรู้ ถึงงานเหนื่อยหนักแต่ใจยังรักอาชีพครูศิษย์ได้ดีมีความรู้เราคนชื่อครูภูมิใจ เป็นครูมานานเพิ่งจะถึงการเกษียณวันนี้ต้องลานักเรียนครูเกษียณแอบร้องไห้ ให้เป็นคนดี ครูคนนี้ต้องลาไป ความหวังดีที่มีให้ครูบ่นดุไป จงได้ จดจำ
ข้อนี้ที่คุณครูให้นักเรียนหาคำตอบนะคะใครได้แล้วบ้างคะ ใครได้แล้วลูกยกมือให้ดูหน่อยค่ะ โอเคเอามือลงค่ะ เราหาคำตอบได้อย่างไรคะ มาทำให้คุณครูดูได้ไหมลูก ขอสักหนึ่งคนลูกมามาดีมากเลยมา สักคนหนึ่งนะคะ
วันนี้แล้วนะ
ยกบนกระดานให้คุณครูเห็นเลยว่าหนูหาได้ยังไง
ต้องลา เกษียณ
คนที่เสร็จแล้วหรือยังหาคำตอบไม่ได้ดูเพื่อนนะคะว่าเหมือนกับที่เราทำไว้หรือเปล่านะคะ อ่ะเขียนตัวโตๆให้
เหนื่อยหนักแต่ใจยังรักอาชีพครูศิษย์ได้ดีมีความรู้เราคนชื่อครูภูมิใจ คำถามอยากรู้อาชีพครูสำคัญหรือเปล่า ไม่เคยสบายอย่างเขา งานหนักงานเบาไม่เคยนายหนี้ สอนศิษย์อ่านเขียนภาคเพียรเรียนรู้ชั่วดี เป็นคนอย่างมีศักดิ์ศรี ได้ดีเพราะมีปัญญา คำถามอยากรู้อาชีพครูมีมาเมื่อใด ตำนานของครูคือใคร อบรมจิตใจ ให้คลายปัญหา พระพุทธองค์บรมครูผู้ทรงปัญญา พระพุทธศาสดา ที่มาของคำว่า ครู ครู คือดวงแก้วผู้เสียสละ ครูสมถะ ลดละเรื่องความเลิศรู้ จนอดทนยิ้มสู้ ไม่ทิ้งอุดมการณ์ครู ยิ้มสู้เมื่อมีปัญหา คำถามอยากรู้คำว่าครูยิ่งใหญ่ที่ใด คือหัวใจยิ่งใหญ่นักหนา ครูมีหัวใจ เป็นผู้ให้ตลอดเวลา อธิษฐานตั้งจิตศรัทธา ชาติหน้าเป็นครู ตากแดดตากฝนขอคนชื่อครู ใครเลยจะรู้ เพราะครูไม่เคยจะบ่น งานหนักแค่ไหน ด้วยใจอาสาอดทน แม้ยากลำบากลำบน เดินบนถนน ความดี เช้าสายบ่ายค่ำด้วยคำว่าครู ทางเดินนักสู้เป็นครูวันหยุดไม่มี ตลอดเวลายิ่งกว่าเซเว่นบิ๊กซี ปัญหา เด็กคือหน้าที่แต่ไม่มีค่าล่วงเวลา เต็มใจ แม้ใคร ว่าหนัก ไม่เคยได้พัก อุปสรรคมากมายนักหนา ก้มหน้าเดินไกลด้วยใจตั้งมั่นศรัทธา อุดมการณ์นำพาสร้างคุณค่าเพื่อเด็กของ ไทย ครูข้างถนนก็คนชื่อครู จัดการเรียนรู้ งานครูล้านความยิ่งใหญ่ ไม่หวังลาผล สร้างคนสร้างบุญเรื่อยไป ปัญหาเด็กที่แก้ได้คือความสุขใจ ครูข้าง ถนน
วงลำแพนหางแบนแบนปีกลายนี้ดูด้วยด้วยนะนะขนเขียวลายงามระยับจับตา ลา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 ยกสูงสูงลูกลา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 อ่ะดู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 อ่ะพอทำดูดูสวยทำดูทำทำสวย
เคยได้พัก อุปสรรคมากมายนักหนา ก้มหน้าเดินไกลด้วยใจตั้งมั่นศรัทธา อุดมการณ์นำพาสร้างคุณค่าเพื่อเด็ก ครูข้างถนนก็คนชื่อครู จัดการเรียนรู้ งานครูล้านความยิ่งใหญ่ ไม่หวังลาผล สร้างคนสร้างบุญเรื่อยไป ปัญหาเด็กที่แก้ได้คือความสุขใจ ครูข้าง ถนน ลูกชาวนา หลงทางมาเป็นครู ไม่เคยรู้หน้าที่ครูเป็นอย่างไร เฝ้าแอบตามเฝ้าถามครูเก่าเขาเดินทางไหนเป็นเพราะอะไร ทำไมทุ่มเททุกวัน ถ้าจะถามใจครูต้องการสิ่งใด คำตอบที่ได้มันคือสิ่งตรงกัน ครูสอนหนังสือสอนนิสัยยืนอยู่หน้าฉันสอนมาเนิ่นนาน จนพอเข้าใจ ถ้าจะถามใจครูอีกสักหมื่นครั้ง มีบางอย่างที่ต้องการอีกไหม ครูเอ่ยตอบตอบคำถามนั้นอย่างภาคภูมิใจทั้งใจและกาย มีไว้เพื่อเธอ หัวใจครูใครก็รู้อยู่ที่สิทธิ์ ตลอดชีวิต ตั้งใจทำได้เสมอ จะเหนื่อยยากเพียงใด เต็มใจทำได้เพื่อเธอยินดีเสมอ เพราะคำว่าครู
ต้องเอ่ยคำลาสมนาว่าเรา ทั้งภูมิใจและเศร้า โรงเรียนเก่าที่เราร่วมงาน ถึงวัน เกษียณจากเพื่อนจากงานกล้วยไม้ผลิบานถึงการล่นไป สอนเธออ่านเขียนนักเรียนที่รักต้องพักเสียก่อนหยุดสอนยกมือบาย บาย รักและคิดถึง จะต้องลาไปจากจากงาน
แต่ปอเช่เธอจะถามว่าไง สมมติว่าเธอจะ
เดินทางมาไกลยิ่งนั
ตอบว่ากุ้งหอยปูปลานกเธอจะถาม ถามว่าอย่างไร
ก นักเรียน
อ่าสัตว์
เคยร่วมงานไกลกันหนอ
อ่าเก่งมาก คำตอบก็คือกุ้งหอย
ขอลาทุกท่าน ลาชาวบ้านกูสวนแตงน้อยบากดงยาง เราปกครองน้องๆคุณครู ขอจงสู้ๆดูแลส่งเขาถึง ฝั่ง ขอให้โชคดีสุขีดังฟังให้มีพลังสอนศิษย์ต่อไป หก สิบ เดินทางมาไกลยิ่งนัก นักเรียนที่รักคุณครูผู้เคยร่วมงานไกลกันหนอ ขอลาทุกท่าน ลา ชาวบ้านกูสวนแตงน้อยบากดงยาง ลาผู้ปกครองน้องๆคุณครู ขอจงสู้ๆดูแล
ในโอกาสที่ผมจะเดินทางสู่เส้นชัยความสำเร็จ ในการทำงาน อีกไม่กี่วันข้างหน้า ก็อยากจะฝาก ข้อคิดในการทำงานให้กับ น้องๆว่า ขอให้ทุกท่านได้ทำงานอย่างเต็มที่ และก็เต็มความสามารถตลอดเวลา เพราะว่า หากเวลาผ่านไปแล้ว เราจะไม่ได้เสียดายโอกาส ไม่ได้เสียดายเวลา สำหรับผมเองแล้ว แปด ปีในการทำงาน ในตำแหน่งครูสายผู้สอน และก็ ยี่สิบสี่ ปี ในการทำงานในสายผู้บริหาร ก็ไม่มีสิ่งใด ค้างคาใจในการทำงาน เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา ก็ได้ทำงาน ในหน้าที่อย่างเต็มที่ และเต็มความสามารถแล้ว มาถึงวันนี้ รู้สึกยินดี ดีใจ และก็ภาคภูมิใจ ที่ได้เป็นครู
ฟัง ขอให้โชคดีสุขีดังหวังให้มีพลังสอนศิษย์ต่อไป ขอให้โชคดี สุขีดังหวังให้มีพลังสอนศิษย์ต่อไป